<coughs> แสงกับฉาก รอยแสงที่ปรากฏบนฉากนี่คือวิญญาณ รอยแสงที่ปรากฏบนฉากกริยาที่รู้แจ้งนะ โยงมาพระสูตรตรงนี้อีกทีหนึ่ง นัยยะต่อมาคือนามรูปัสสะอวกันติ นามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วนะนามรูปปรากฏขึ้นเนี่ยนามรูปก็คือตัวธรรมัง การปรากฏขึ้นของวิญญาณ นะมีขึ้นก็ต้องมีนามรูปก่อนจะมาเป็นวิญญาณคือก่อนจะมามีรอยแสงเนี่ยนะก่อนมีรอยแสงมันมีลำแสงก่อน ลำแสงมาถ้าลำแสงมีแต่ลำแสงไม่มีการชน รอยแสงไม่เกิดขึ้นดังนั้นรอยแสงเกิดขึ้นเนี่ย <coughs> คือกิริยาที่รู้แจ้ง และตัวฉากเนี่ยก็คือนามรูปหรือธรรมังนั่นเอง พระองค์บอกว่านามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วปรากฏขึ้นในใครในการรับรู้ของ วิญญาณซึ่งวิญญาณนี้เป็นวิญญาณของใครของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก สัตว์เข้ามายึดถือนะอวิชชา เป็นเครื่องกั้นอวิชชานีวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดคือสัตตานังตัณหาเป็นเครื่องผูกนะนี่ก็เข้ามายึดในส่วนแรกของลำแสงคือมโนก่อนจากมโนมาปุ๊บยังไม่กระทบก็ยังไม่เกิดการรู้แจ้ง พอกระทบปั้ง เกิดการรู้แจ้งเกิดรอยแสงปรากฏขึ้นบนฉาก ซึ่งอันนี้จะเปรียบเหมือนในพระสูตรที่ว่า <coughs> แสงแดดที่ส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกของตัวเรือนพระศาสดาก็จะถามสาวกว่า แสงจะปรากฏณที่ไหนของเรือนเนี่ยนะสาวกก็บอกว่าแสงจะปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกนะ ฉะนั้นเวลาแสงส่องมาเราก็เลยใช้แทนด้วยเลเซอร์ตัวนี้ให้โยมเข้าใจว่า อันนี้เอามาจากพระสูตรนี้เดี๋ยวจะไม่ทราบว่ามาจากพระสูตรไหน นะ พระสูตรนี้คือพระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งเนี่ยมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกนะแสงแดด ที่ส่องมา ที่หน้าต่างด้านทิศตะวันออกเนี่ย เมื่อทะลุช่องหน้าต่างมาแล้วเนี่ย แสงจะปรากฏณที่ไหน สาวกบอกแสงปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก และพระองค์ก็ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะแสงปรากฏที่ไหนสาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำ ถ้าน้ำไม่มีล่ะพระศาสดาถามต่อสาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏพระองค์บอกว่าถูกต้องทุกครั้งพระองค์บอกถูกต้องฉันใดก็ฉันนั้นนะวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณนะรอยแสงเนี่ยเปรียบเหมือนวิญญาณนะลำแสงที่พุ่งมาเนี่ย นะกระทบปั๊บเนี่ยวิญญาณมีขึ้น เพราะนามรูปเพราะมีฉากดังนั้นถ้ามีแต่ลำแสง ไม่มีรอยแสง ไม่มีฉาก รอยแสงก็จะไม่มีขึ้นนะ การปรากฏขึ้นของรอยแสง จะปรากฏขึ้นได้ต้อง มีฉากฉากคือนามรูปหรือธรรมังหรือธรรมารมณ์นะ รอยแสงจึงตั้งอยู่บนนี้กิริยาที่รู้แจ้งจึงรู้แจ้งในส่วนนี้นะในส่วนนี้ส่วนนี้คือนามรูปจึงเรียกว่านามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วก็เลยถามว่าปรากฏขึ้นในอะไรในความรู้ของวิญญาณนั่นเอง ขันธ์ทั้งสี่ก็มีอยู่ตามธรรมชาติของมันรูปมีอยู่ไหมตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวจริงไหมจากพระสูตรนี้ คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะ พระองค์บอกตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ผมก็พยายามมาอธิบายว่า นามรูปคืออะไรวิญญาณคืออะไรอะไรตั้งอยู่ในอะไรอะไรไปทำงานกันยังไงเข้าใจไหมเนี่ย หลักการอย่างนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมะอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ ธรรมธาตุเหล่านี้ มันมีขึ้นเพราะอะไรมันหายไปเพราะอะไร อะไรเป็นเหตุของการมีขึ้นอะไรเป็นเหตุของการหายไปพระองค์บอกว่าธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยเกิดแต่เหตุทุกอย่างเนี่ยอาศัยเหตุ ธรรมชาติที่อาศัยเหตุเนี่ยพระองค์เรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม นะปฏิจจสมุปมอุปมุปมุปปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมชาติที่อาศัยเหตุ เหตุนั้นคืออะไรเหตุนั้นก็คือเป็นลงมาเป็นอิทัปปัจจยตาว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ สิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอิมัสสุปาทาอิทังอุปจติ สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดอิมัสมิงอสติอิทังนโหติสิ่งนี้ไม่มีนี้ไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติสิ่งนี้ดับนี้อันตรธานนะ ปฏิจจสมุปปนธรรมก็ <coughs> ถูกแตกมาเป็น อิทัปปัจจยตานะว่า อะไรมีอะไรจึงมีอะไรเกิดอะไรจึงเกิดอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีอะไรดับ อะไรอันตรธานไปนะ นี่คืออิทัปปัจจยตาซึ่งเป็น การแตกออกมาและกำลังบอกว่าอะไรคือธรรมอันเป็นเหตุและอะไรคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ อะไรคือหนึ่งอะไรคือสอง นี้เป็นเหตุอันนี้ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดพระองค์จึงบอกว่าเช่นอวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชาเหตุสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณังสังขารเหตุวิญญาณวิญญาณ ปัจจยานามรูปัง วิญญาณเหตุนามรูปเห็นนะนั้นศัพท์คำพระองค์เนี่ยตรงๆห้วนๆอย่างนี้แหละวิญญาณเหตุนามรูปนะนามรูปเหตุสลายนะ สลายนะเหตุผัสสะ นะ ตัวที่หนึ่ง เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ ตัวที่สองเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ อันนี้มีก่อนอันนี้จึงมีมันก็ไปเข้าในอิทัปปัจจตาว่านี้มีนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดอิมัสสมิงสติอิมัสสมิงก็คือสิ่งนี้สติก็คือมี อิทังก็คือนี้นะโหติก็คือมีนะ ที่เราท่องนะอิมัสสมิงสติอิทังโหติ อิมัสสุปาทานะสุปาทาเนี่ยก็คือเกิดนะสิ่งนี้เกิดนะสิ่งนี้เกิดนะอิทัง นะอิมัสสุปาทาอิทัง อุปัจจติ อุปัจจติก็คือเกิดนะอุบัตินั่นเองนี้เกิดนี้เกิดนะอันนี้ตัวที่หนึ่งนี้ตัวที่สอง อันนี้เอาสายเกิดก่อนนะนั้นสายเกิดก็จะบอกว่านี้เหตุอันนี้นะ ให้เรารู้ว่าพระศาสดาตรัสเรียกว่า ธรรมอันเป็นเหตุ และตัวที่สองเนี่ยธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ปกติเราจะใช้คำว่าเหตุผลนี้เป็นเหตุนี้เป็นผลนะแต่คำว่าเหตุผลมันยังไม่ล็อกแต่คำอย่างเนี้ยล็อกเลยว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเกิดมาจากอย่างอื่นไม่ได้เกิดมาจากตัวที่หนึ่งสองต้องเกิดมาจากหนึ่งเช่นสลายนะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะผัสสะเกิดมาจากอย่างอื่นไม่ได้นอกจากสลายตนะดังนั้นใครจะบัญญัติผัสสะโดยเว้นจากสลายนะเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ <coughs> สลายนะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา สลายนะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาดังนั้นเวทนาจะเกิดมาจากสิ่งอื่นได้ไหม พระองค์จึงบอกว่าผู้ใดในโลกนี้จะบัญญัติซึ่งเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยโดยเว้นจากผัสสายตนะทั้งหลาย6ประการเป็นไปได้ไหม ไม่ได้เนี่ยนะนี่คือสัจจะทั้งนั้นเลยสัจจะคือความจริงและความจริงนี้อากาลิโกด้วยอดีตก็จริงอนาคตก็จะจริงปัจจุบันนี้ก็ยังจริงเนี่ยนะ เวทนาเนี่ย เวทนาเป็นหนึ่งในขันธ์สี่ใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมขันธ์สี่เป็นที่ตั้งของวิญญาณใช่ไหม เป็นผืนนาใช่ไหม ผืนนาเป็นกรรมใช่ไหม เวทนาเป็นกรรมไหม รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นกรรมไหม กรรมเกิดจากอะไร ผัสสะดังนั้นกรรมเกิดจากผัสสะเห็นไหมกรรมภพที่ตั้งวิญญาณผืนนา อันเดียวกัน เวทนา นะเป็นหนึ่งในกรรม ที่ผู้เจ้าบอกว่าเพราะมีผัสสะเป็นเหตุผัสสะปัจจยาเวทนาเห็นนะผัสสะ เป็นปัจจัย เวทนานะดังนั้นเวทนาเกิดขึ้นจากเหตุอื่นได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นใครบอกว่าสุขทุกข์เกิดเพราะว่าอิศวรบันดาลพรหมบันดาลผู้เจ้าจึงปฏิเสธถูกต้องไหม พระผู้มีพระภาคจึงบอกว่าเวทนา นั้นเนี่ยสุขทุกข์ใดๆเนี่ยเกิดจากอะไร ผัสสะ ไม่ได้เกิดจากผู้ใดบันดาลดังนั้นการที่เราจะได้รับสุขได้รับทุกข์ไม่ใช่เพราะว่ามีผู้มีอำนาจใดๆในโลกนี้มาบันดาลให้เกิดสุขทุกข์ขึ้นนะสุขทุกข์ทั้งหลายเกิดจากผัสสะและสุขทุกข์ก็คือกรรม กรรมทั้งหลายจึงไม่ได้เกิดจากผู้ใดบันดาลกรรมจึงเกิดจากผัสสะเห็นไหมกว่าจะโยงสรุปมาว่ากรรมเกิดจากผัสสะโยมต้องรู้กี่พระสูตร รู้กี่เรื่องใช่ไหมต้องรู้ทีละเรื่อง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 แล้วประกอบกันไล่โยงใยไปหมดจนรู้ว่าอ๋อไอ้คำว่ากรรมเนี่ย มันเกิดจากผัสสะไม่ได้เกิดจากใครบันดาลจึงไม่มีเจ้าเวรในกรรมไม่มีใครมาสั่งเราให้ดีให้เลวให้ประสบเคราะห์กรรมนั่นโน่นนี่ไม่มีนะผู้ผูกเวรผู้จองเวรมีก็คือสัตว์ทั้งหลายนี่แหละนะที่ผูกเวรกันอาฆาตกันเบียดเบียนกันพยาบาทกันอย่างเงี้ยมีนะ เพราะความเป็นผู้หลงการพยาบาทเบียดเบียนจึงมีก็เลยเบียดเบียนกันไงนะแต่ถ้าเราเนกขัมมะหลีกออกจากกามวางอุเบกขารสอร่อยของอุเบกขาคืออะไรการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งเห็นนะ นั้นถ้าไม่ต้องการการเบียดเบียนกันก็ต้องอยู่อุเบกขา นะการเบียดเบียนก็จะไม่มีนิทานะสัมภวะแห่งกรรมแปลว่าเหตุเป็นแดนเกิดของกรรม ที่ตรัสไว้ในพระสูตรว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนะตั้งแต่ข้อหนึ่งว่ากรรมคืออะไร ที่พระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะ แล้วข้อที่สองคือนิทานสัมภวะแห่งกรรม เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะเห็นนะ ฉะนั้นเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะก็คือเหตุเป็นแดนเกิดของผืนนาใช่ไหมผืนนา จะมีได้จะเกิดได้เพราะต้องมีคนไปรู้ใช่ไหมเมื่อมีคนไปรู้ก็คือผัสสะมันต้องมีการชนของผู้รู้อ่ะของการรู้แจ้งอ่ะใช่ไหมก็คือสองสิ่งมาชนกันก็คือผัสสะหรือสัมผัส พระองค์จึงบอกว่านิทานสัมภวะแห่งกรรม เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมกรรมต้องรู้ว่าคือสี่ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารนะคือผืนนากรรมมังเขตตังเห็นนะกรรมคือผืนนาคือตัวสี่ธาตุสี่ธาตุนี้มันมีได้เพราะมันไปชนกับลำแสงใช่ไหม แต่ละธาตุจึงมีขึ้นไอ้ตัวลำแสงเนี่ยคือมโนคือวิญญาณเนี่ยมันคือกิริยาที่รู้แจ้งการรู้แจ้งในธาตุในกรรมจึงมีขึ้นถูกต้องไหมนี่ดังนั้นการรู้จักกรรมก็คือการรู้จักอารมณ์หรือการรู้จักผืนนารู้จักฉากนั่นเองนะซึ่งสิ่งเหล่านี้คือธาตุตามธรรมชาติ มันไม่รู้เรื่องอะไรนี่พูดในฐานะที่ วิญญาณเนี่ยถูกยึดถือโดยสัตว์แล้วแต่ถ้าสัตว์เนี่ยปล่อยวางวิญญาณออกมาวิญญาณก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเฉยๆอีกเหมือนกันวิญญาณก็ไม่รู้เรื่องอะไรกิริยาที่รู้แจ้งก็เป็นแต่เพียงแสงที่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไป ปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไปเท่านั้นเองที่บอกว่าเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปตลอดวันตลอดคืนนะนิทานสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ นั้นพอมีผัสสะปั้งกรรมเกิดขึ้นคือการรู้แจ้งในธาตุก็เกิดขึ้นตัวธาตุสี่ธาตุก็คือกรรมนั่นเอง นะนี่เหตุเกิดของกรรมเกิดละ เวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดามีก็คือพระองค์ก็จำแนกสี่ธาตุเนี่ยนะเป็นกรรมที่เป็น ผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีซึ่งผืนนาเลว ก็ถูกจำแนกไปอีกว่าเป็นอกุศลกรรมบท10กับกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10พระองค์บอกว่าเป็นเหตุให้นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยปรากฏ โยงตรงนี้บอกว่าเวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมคือกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยนั่นคือสิ่งที่มันไปตั้งอยู่เนี่ยมันไปตั้งในธาตุประเภทไหน หรืออารมณ์ประเภทไหนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ10อย่างนี้เป็นเหตุให้นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยปรากฏมีใครบันดาลไหม ไม่มีใครบันดาล เพราะว่าเราเป็นคนเข้าไปจับยึดลำแสงเองคือจับยึดมโนมโนมาชนกับฉากเกิดกิริยาที่รู้แจ้งคือวิญญาณนะ กิริยาที่รู้แจ้งนะรู้ขึ้นมาปุ๊บก็รู้ว่าตอนนี้รู้อะไร นะรู้อะไรอยู่รู้อารมณ์อะไรอยู่นี่อารมณ์นั้นก็มีขึ้นก็เรียกว่านามรูปัสสะนามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วอวักกันติแปลว่าปรากฏขึ้นหรือมีขึ้นนะ นัยยะนี้การคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดก็คือการน้อมไปพระองค์บอกว่าการน้อมไป ได้เกิดขึ้นเมื่อการน้อมไปเกิดขึ้นการมาการไปก็มีขึ้นโยมจะรู้สึกว่ามีการมาการไป ขณะที่เรารู้ลมหายใจเราหลุดไปคิดเรารู้สึกว่ามันมีอะไรไปมีอะไรกลับมาเนี่ยพระองค์เรียกอาคติคติ คือการมาการไป นติคือการน้อมไป การน้อมไปเนี่ยวัดจังหวะจากที่ลำแสงเนี่ยมันพุ่งเข้าไปหาฉากจังหวะเนี้ยคือนติการน้อมไป นะ ฉะนั้นในพระสูตรนี้พระองค์ก็บอกการน้อมไปก็มีขึ้นเมื่อการน้อมไปมีการมาการไปมี เมื่อการมาการไปมีพระองค์ก็กำลังบอกว่าขณะที่มาที่ไปเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้วิ่งไปหาตัวนี้นะพระองค์บอกว่าขณะที่มีการมาการไปตายและเกิดจะมีขึ้นเห็นนะมันเป็นการมาไปที่มันไม่เหมือนกับ ที่เราเคยเห็นเวลาจากตรงนี้ไปตรงนี้การมาไปของทางโลกทั่วๆไปก็คือมันต้องมีการเดินทางเคลื่อนจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ นะเหมือนแสงที่มันเดินทางมานี่ เราคิดมันมา อย่างนี้มันมาเนี่ยใช่แต่เวลามันไปสวนมันไม่ใช่ นะ การมาไปพระองค์ก็ให้เทคนิคนะพยัญชนะที่เป็นคำให้เราไปคิดอีกว่าขณะที่มีมามีไปเนี่ยจะมีตายและมีเกิดนั่นคือเวลา มันรู้ตรงนี้แล้วมันไปรู้ตรงนี้เนี่ย จิตมันไม่ได้วิ่งมาตรงนี้แต่จิตดวงนี้จะดับจิตดวงใหม่จะเกิดนะก็เลยมานึกถึงแผงไฟโฆษณาที่ เราเห็นไฟวิ่งไฟไม่ได้วิ่งแสงไม่ได้วิ่งไปแต่ดับเกิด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 เร็วมากจนเราไฟมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งหลักการเดียวกันตรงนี้ดับตรงนี้เกิดดับคือจุติอุปาตะก็คืออุบัติเกิดขึ้นนะนั้นจิตที่เคยผูกกับอารมณ์ลมหายใจเราเมื่อกี้ก็ดับ เพราะธรรมธาตุใดก็ตามที่มีการเกิดธรรมธาตุนั้นจะมีการดับนะสิ่งใดเกิดแล้วเป็นแล้วก็จะต้องมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดา จิตที่เคยรู้ลมที่เราตั้งไว้อะรู้ลมให้ตลอดนะมันถึงรู้ไม่ตลอดไงมันถึงดับนั้นเวลาจิตมันดับจากลมไปเรารำคาญได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังว่าจิตของเราเห็นนะนี่คือความเข้าใจผิดมาตลอดกาลยาวนาน ที่พระเจ้าบอกเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน เพราะนั้นขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ยจิตที่เคยรู้ลมเนี่ยจะดับก่อนพอดับปุ๊บเนี่ยจิตจะไปเกิดในความคิดที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณใช่ไหมเห็นนะ แต่เวลาวิญญาณไปตั้งอยู่เวลามันดับตรงนี้ปุ๊บมันไม่ได้อยู่ๆไปเกิดเลยต้องไปสู่อุปมาของแสงกับฉากอีกนะ เพราะว่าจิตที่เคยตั้งอยู่ตรงนี้มันเป็นจิตที่ประกอบด้วยสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นที่ยึดอยู่พอจิตดับไปปุ๊บสัตว์ที่เคยเข้ายึดถือจิตไม่มีอะไรยึดแล้วแต่เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกจึงมีความพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตอยู่ ก็เลยต้องยึดจิตดวงใหม่ นะการเข้าไปยึดจิตดวงใหม่ก็ต้องไปสู่พระสูตร การเริ่มต้นใหม่เลยของอวิชชาที่เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกมาเกาะมโนก่อนมโนคือลำแสงแล้วพุ่งไปชนกับฉากใช่ไหมชนกับฉากปุ๊บเกิดกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณเกิดตรงนี้นะการรู้แจ้งเกิดตรงนี้ตรงนี้เริ่มกำลังจะเป็นตัวก่อตัวปรุงขึ้นคือสังขารขึ้นตรงนี้สำเร็จความเป็นตัวนะ วิญญาณอยู่ตรงนี้ ที่พระองค์เรียกสัตตานังดังนั้น สัตว์เคยยึดวิญญาณตรงนี้ดับไปแล้ววิญญาณซึ่งผูกกับอารมณ์ก็คือจิตพอบอกจิตดับนะก็คือหมดละทั้งวิญญาณมโนจิตดับฟึบไปสัตว์ที่เคยยึดถือไม่มีอะไรยึดถือแล้วแต่ยังพอใจอยู่ ยังพอใจสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณก็เข้ายึดดวงใหม่ นะก็เกาะลำแสงใหม่กระทบอันใหม่เกิดการรู้อารมณ์โยมคิดดูสิกระบวนการพวกนี้มันแค่การหลุดไปคิดปุ๊บนิดเดียวกระบวนการเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยเห็นไหม แต่เราจะด้วยความไวของมันเนี่ยมันเลยเราเลยรู้สึกว่าแค่ว่าจิตเคลื่อนไปเคลื่อนไปรู้กลับมารู้ตรงนี้เคลื่อนไปรู้ตรงนี้เห็นไหมว่าขณะทุกครั้งที่มีการคิด นะนิดเดียวเนี่ยกระบวนการเกิดขึ้นตรงเยอะแล้วแค่ดึงจิตให้ทิ้งความคิดแล้วกลับมาอยู่กับลมนี่ก็เกิดกระบวนการพวกนี้อีก จิตดวงหนึ่งดับแล้วก็ดวงใหม่เกิดซึ่งพระองค์ก็ปรับอุปมาเป็นสายดับเนี่ยจะอุปมาเหมือนลิง <coughs> เกาะกิ่งไม้ลิงที่เคยยึดถือกิ่งไม้เนี่ยพระองค์บอกกิ่งที่เคยยึดอยู่ก็ปล่อย และจับกิ่งใหม่ ที่ยึดปล่อยจับกิ่งใหม่ จากนั้นเวลา จับกิ่งที่เคยยึดอยู่เนี่ยแล้วปล่อยก็คือพระองค์จะบอกจิตดวงหนึ่งเนี่ยจิตเนี้ยดับนะเสร็จแล้วเวลาจะมายึดกิ่งใหม่ก็ต้องเริ่มสตาร์ทใหม่ก็คือเหมือนลำแสงที่กำลังพุ่งเข้าหาฉากก็เริ่มเกาะมโนอีกจากมโน กระทบ ฉากถึงจะเป็นวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งนั้นตรงนี้ก็ เข้ามายึดเกิดการรับรู้อารมณ์ใหม่ เคยรู้ลมหายใจดับพัวคิดเกาะใหม่นะคิดเพลินไปสักพักหนึ่งดับ นะกลับมาที่ลมเกาะใหม่นะ อยู่กับลมสักพักดับ หลุดไปคิดเกาะใหม่นี่เป็นวงจรการเกิดการดับการเกิดการดับการมาการไปอยู่ตลอดเวลาเลย นะเนี่ยต้องใช้หลายพระสูตรที่โยมจะต้องรู้พระสูตรนี้รู้พระสูตรนี้รู้พระสูตรนี้อันนี้อันนี้อันนี้ปั๊บเนี่ยโยมก็จะเชื่อมโยงกันได้ว่าพระองค์บอกยังไงบ้าง ดังนั้นเวลาการเกิดขึ้นเนี่ยการเกิดขึ้นสายเกิดเนี่ยมันไปตรงๆอย่างนี้ นะมโน แล้วก็วิญญาณวิญญาณแล้ววิญญาณที่รู้ต่อเนื่องก็คือจิต แต่เวลาดับเนี่ย นะมันไม่ได้ย้อนกลับตรงๆนะ ถ้าย้อนกลับตรงๆเนี่ยมันจะเป็นจิตวิญญาณมโน แต่เวลาสายดับเนี่ยพอดับปุ๊บมันดับทั้งหมดเลยมันดับหมด พอดับหมดปุ๊บเนี่ย จะเริ่มใหม่เนี่ยมันต้องไปเริ่มจากการกำเนิดตรงนี้ใหม่เริ่มจากมโนใหม่วิญญาณและจิต คือสายเกิดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งมโนวิญญาณแล้วจิตมโนวิญญาณแล้วจิตแต่เวลาดับนี่ดับฟุบหมดเลยนะเวลาดับไม่ได้ถอยย้อนมาอย่างนี้นะดับฟุบหมดแล้วเวลาเริ่มเกิดใหม่ก็มาเริ่มสตาร์ทใหม่ ตรงนี้จึงเป็นเหตุที่มาที่ไปว่าทำไมพระศาสดาจึงตรัส ระเบียบแห่งถ้อยคำว่า อดีตอนาคตปัจจุบัน ไม่พูดเหมือนเราว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่ได้ไล่เรียงตามอย่างนี้ ว่าอดีตต้องมาก่อนปัจจุบันนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้นะเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ นะแต่การรับรู้ของจิตจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน โดยอุปมาเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ลิงเกาะกิ่งไม้เนี่ยกิ่งไม้ก็คือขันธ์ทั้งสี่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งถูกต้องไหม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วเห็นนะก็คือการที่ลิงปล่อยกิ่งไม้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึงกำลังเกาะใหม่ละกำลังจะไปใหม่ละเสี้ยววินาทีนี้ยังไม่ถึงนะ พอเกาะพัวเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นปัจจุบันโยมก็จะเจอระเบียบแห่งถ้อยคำแบบนี้ในพระสูตรมากมายนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วก็คืออดีต รูปเวทนาสัญญาสังขารที่ยังมาไม่ถึงก็คืออนาคตรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันเป็นปัจจุบันนะที่กระทบรับรู้ณเวลานี้นะ